อึ๊บ อ๋อ เห็นไหม ขาวพะจ๊ะ สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามเช้าครับ
เช้าวันอาทิตย์จ้า
พากันมาหาอยู่หากินอีกแล้ว บ่ได้มานานแล้วบ่อนี้ มายกสะดุ้ง ปลากะดี่ หรือปลากระเดิด
เหมือนมันบางลงเนาะ บ่าวเคนเนาะ
บ่อธรรมชาติ โอ้ย เบิ่งจากลักมองนี่ <laughs> สองลัก เขาเจ้าก็มาหาอยู่หากินคือกันครับ เพราะมันเป็นบ่อธรรมชาติ บ่อที่น้ำท่วม แต่ตอนนี้น้ำมันแห้ง มันไหลมารวมกันหมด ปลาก็จะมารวมกันอยู่ในนี้ นี่
เอายกเลยเด้อ
ปลากระเดิด ปลากะดี่
ยกเลยเด้อ ยกเลยเด้อ
บ่ได้มานานแล้ว ปึ๊บ เป็นจังได อ๋อ <laughs> เนาะ
ยกบ่ขึ้น
หลายคือเก่า
ป๊าด คุณน่ะ
โอ้ย ตัวงามอยู่เด้สาวติ๊ก
ตัวงามเนาะ
ดิ
บ่ได้มานานแล้วจ้ะ
โอ้ จนพี่น้องถามหาพุ้นแหละ
สาวติ๊กว่ามื้อนี้สาวติ๊กอยากกินอีหยังนะ
ทอดมัน
เอาไปส้ม เอ็ดส้ม
อ๋อ เอ็ดส้ม
แล้วก็สิไปให้น้องอิ๋วเอ็ดทอดมันนำจ้ะ
ปาดโธ่ บาทแรก
บาทแรก
แหกหมาน
3 โล
<laughs> เอากระมองมาใส่ เอาแต่พอกินพี่น้อง ถ้าเอาถังมาใส่แสดงว่าม้วนนั้นน่ะ เอาไปทำปลาร้า
แม่น
ไปทำปลาร้าหรือปลาแดก ชึบ อัง เบิ่งปลา ยังเป็นแผ่นอยู่คือเก่า บ่แม่นปลาเลี้ยงเด้อพี่น้อง มันหลายแบบนี้ ปลามันหลาย ตรงที่มันมาอยู่รวมกัน แล้วมันก็เกิดแออัดอยู่ในบ่อนี่พี่น้อง เพราะว่ามันกินยาก มันมีต้นปาล์มอยู่แบบนั้น เต็มเลยครับ ข้างล่างนี่สิเป็นต้นปาล์มที่เขาเจ้าโค่นแล้วก็ไถมารวมกัน ก็เลยหาอยู่หากินยาก ปลาก็เลยขยายหลาย หลายจนเต็มบ่อเลยพี่น้อง เดี๋ยวรอมาลุ้นกันบัดนี้ บาทต่อไป มาพี่น้องมาลุ้นบาทต่อไปกันครับ
ปลาดุก
ปลาขึ้นขนาดเลยบ๊ะบ๊ะอยู่ อึ๊บ
ปาด
รอบนี้แห้งหลาย บาทที่สอง สติ๊กขอม่วนขอมันเด้อรอบนี้พี่น้องมา ดิตัวงาม
คุณนะ บาทละ2 โล 3 โล
ใส่งามนำ เนาะพี่น้องมันตัวมันใหญ่ขึ้น
โอ้
เกือบเต็ม เกือบเต็ม
หนักขนาด จนถือบ่อยากรอด จุ๊บคุณนะพี่น้อง โอ้วัดตะ
เอาไปก่อน
บาทที่สองเลยนี่
สะดุ้งลงก่อน
ขึ้นกระมองแล้วบอกเพื่อน
2 บาท เดี๋ยวครับ พาพี่น้องไปเบิ่งในกระโมง สติ๊กบางสะดุ้งก่อน ปลาดุกปั๊วปะปั๊วปะอยู่
ปลาขี้เดือดปลาขี้เดือด
ไม่ได้พาพี่น้องมาซิดปลาดุกเนาะ วันนี้มาเอาปลากระเดิดก่อน
บ่ได้มานานเลยเนี่ยเนาะ ล่าสุดพาลูกมาแล้วบ่ได้มานานเลยเนี่ยเนาะปลาขี้เดือดเอ้ยปลาดุก
อ๋อตัวเนาะบาทเล็ก
บาทสองหลายกว่าบาทแรก
บาทที่สอง เทใส่กระหม่องก่อนพี่น้องกระหม่องหาสิล้ม พี่น้อง2 บาทโอเคเทละ เกือบเต็มกระหม่อง กระหม่องหน่วยใหญ่ๆนี่3 บาทเต็มอยู่ ทีนี้เราก็ ตั้งกระด้งไว้สักหน่อย ปลาหยังปลาดุกบ่นี่ พี่น้อง มีต้นปาล์มแบบนี้ได้หลาย มันขึ้นนี่แล้ว
ดุกน้อยบ่
ปลาดุกน้อย มาเป็นฝูงเลย โอ้ โอ้ ปลาธรรมชาติเด้อพี่น้อง มันแผ่ลูกแผ่หลานเต็มอยู่บ่อนี่ น้ำแห้งก็ยังกินบ่ได้อ่ะ พุ่นน่ะขึ้นเห็นนะโต พุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะ <laughs> หลายขนาดเท่านี้พุ่นน่ะ
ว้า
พุ่นน่ะ
น้ำเดือด
พุ่นน่ะ
สวิงตักได้บ่เคีย
พุ่นน่ะ พุ่น ปลาดุกล้วนๆเลย แห้งขึ้น
ทำนิ้วโป้ได้แล้วบ่
ประมาณนี้แหละประมาณตัวเท่า นิ้วโป้งมือ พุ่นน่ะอ๋อแห้งขึ้นแล้วดิ <laughs> ประยุทธ์เลย พุงใหญ่ครับ หลายครับพี่น้อง แต่เอาจริงๆอะแหก็ทอดบ่ได้ เอาแหมาเขวี้ยงบ่ได้ น้ำแห้งก็ยังกินบ่ได้อยู่พี่น้องเพราะว่ามันเป็นต้นปาล์มหลายโพดข้างล่าง
พี่น้องเคยบอกว่าเคนเอามองมาลงบอกเคนคัน
มันคันสำหรับบ่เคนบ่อนี้ลงบ่ได้
นี่ขึ้นเต็มโตเลยเนาะ
ลงแป๊บเดียวผื่นขึ้นเลยสงสัยมีน้ำหอยนี่แหละ สงสัยมีหอยคันบ่หรืออหย่าง ก็เลยยกได้แต่สะดุ้งกับ ตกเบ็ด ที่ได้เยอะ
ยกเลยนะ
ติ๊กสิยกแล้วพี่น้องมา
แต่ว่าเหยื่อมันลอยมาข้างนอกพี่มันมารุมกินเหยื่ออยู่พี่น้องเห็นบ่
<laughs> เรียกเขี่ยขนมปังออกไปให้เพื่อนเลย มากินขนมปังสติ๊กกันเลย ไปเข้าไปในกระด้งพุ่น
ไล่เขาไป
ได้เข้าไป
มันก็ตามไป
ได้เข้าไป ลอยเป็นกระทงเลยแท้
ใส่ลำใส่เหยื่อสำเร็จรูปจ้ะนี่
ครับ
โอเคซื้อมาถุงละ20 บาทเนาะ
<laughs>
ใส่ได้หลายเทื่อเด้อ20 บาทจ้ะ
เอาไว้ล่อปลา โอ้ยน้ำเดือดยามเช้า
เอาได้ป่ะนี่ อุ้ย
มันกำลังเข้าสติ๊กกันดิ พุ่นเนาะ จนดำเดิมพี่น้องมานี่
ยกเลยได้ปะ
ยกเลยจ้า
โอ้มันสิออกแล้วพวกนี้
ยกเลยจ้า มันออกแล้วปะ มันออกแล้ว
มันสิตื่น
พุ่นเนาะเต็มเลย
เอาเลยเนาะ
เอาเลยจ้า
สำเร็จก็สำนั้นเนาะ
อ๋อ ขาวพระจ้า
พี่น้องมึงนี่
<laughs> ยกจนมาขึ้น
หนักมาก
ยกจนมาขึ้น
สะใจมายามไหนกัน บ่เคยผิดหวัง
3 บาท ฮึบ
บาทละ3 โล
ดูดิ
อีกบาทนึงอีกบาทนึงยังมันอยู่เอาไปฝากเอื้อยนะมื้อในวันอาทิตย์สิไปหาเอื้อย
เก็บเต็ม ยกอีกบาทนึงมาลุ้นกันพี่น้อง ปลาบอนขนาด ปลาบอนคือปลาขึ้นมาหายใจปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่
อย่างมันลุม ก่อนนี่
มุมหาก็ยังลึกอยู่พี่น้องเนาะ ปลาดุกที่บ่าวเคนถ่ายปลาดุกน้อย
เอาเด้อเอาเด้อ
มันเกิดใหม่หลายคอกอยู่นี่ปลา
ออกมาอีกแล้วก่อนดิ
บ่ทันนะสติ๊กออกมาแล้ว
ยู่เข้าไปอีกได้ปะ
เยอะเข้าไปอีกอ่ะ
ปลากระดี่มันลุมผูถ่ายพี่น้องเบิ่งไหม
มันดันกัน เหยื่อลอยออกมาเลยว่า
ยู่เข้าไป ยู่เข้าไปให้มันอยู่ในโยของเรา
ไปเข้าไป
อ๋อแบบนี้
มาลุ้น โอ้
หลายขนาด
น้ำเดือด
แต่ว่ามือหันขับรถผ่าน มียายเนาะบอกเคนเนาะมานั่งตกปลาเนาะ
ครับผม จะมานั่งตกปลาหาอยู่หากินคือบ่คือกันนี่แหละพี่น้อง
เอาเด้อบัดนี้เด้อ
แล้วแต่บ่อธรรมชาติ
แต่ตึกว่ารู้สึกว่าปลาดุกจากบางลงแต่ว่ามันเกิดใหม่บักหลายนึง
ฝูงเกิดใหม่ได้หลายหลายฝูงอยู่
มาลุ้นกัน ฮึบ
ลึก เนาะเป็นขาว ปลากระดี
ปลากระดีปลากระเดิด สาวอีสานเอาเอื้นปลากระเดิด เกิดใหม่หลายๆด้วยนี่สังเกตจากมันลอดตาตัวใดลอดตาเขาก็ปล่อยลงน้ำเนาะ
แม่น ที่ซุปตาเขาก็สลัดลงน้ำ
ฮึบ
บ่เบิดบาทเดียว
มันนัก บาทละ2 โล 3 โลพอได้นี่
ขนม
โอ้
โอ้ย
เต็มบ่บาทนี้
เต็มบาทนี่
เอ้ามากินเปิดดู
บ่เหลือ ขนม
เทก่อนเด้อ
โอ้ ปลาซิว ปลาซิวปล่อย
บ่าวเคนเห็นปลาซิวยามเดี๋ยวบ่าวเคนปล่อยพี่น้อง
มันบ่ค่อยเห็นนะ
อยากให้มันมีปลาซิวเนาะ
นี่ให้มันมีปลาซิวหลายๆ ขนม
เต็ม นี่
เต็ม
เต็มกระมอง 4 บาท พอ
เต็มกระมอง
อยากมื้อใหม่ค่อยมาเอาอีก
ครับ ปิดก็ฮอดบ่ได้ ต้องปิดแบบนี้
ต้องปิดแบบนี้แม่นจ้ะ ถ้ามันเต็มเลย เพราะว่ามันมีอันนี้ค่ะ มันปิดบ่ได้นี่ ไอ้แหลมๆ มันนี่เนาะ
จ้ะ
ได้ปะนี่ โอ้ ตัวนี้มันหลุดลงมา
โยนลงน้ำให้หมดเลย
มันตัวน้อย มันรอด นี่ เดี๋ยวสาวติ๊กค่อยเก็บโยนลง
มาหาอยู่หากินยามเช้า บ่ได้มานานเด้ มาก็บ่ผิดหวังคือเก่าเนาะ
จ้า หลายคือเก่า
มายามใดก็ได้คือเก่าบ่อนี้
3 บาท 4 บาท เป็นคุเป็นถังคือเก่าจ้ะ
ครับ ได้ในอย่างนี้กินแล้ว
จ้า
ปลาแดกก็เฮ็ดไว้หลายเลย <laughs> เดี๋ยวมีโอกาสสิเอาไปเฮ็ดอีกเรื่อยๆ อยู่เนาะทยอยเฮ็ดไว้เรื่อยๆ
จ้า
ครับ
พี่น้องถามว่าได้จักถังและ สาวติ๊กเองให้ได้สองถังจ้ะ เอื้อยสาวติ๊กก็ได้สองถังบักใหญ่คือกัน
ครับ สองถังใหญ่ๆ
จ้า
เอาเนาะ บัดนี้ก็สิพากันเมือแล้วครับ
จ้า
คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า